สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สี่อย่างนะคะพี่น้อง ขอเอ่ยมาสี่อย่างก็แล้วกันค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือ แกงจืดใบตำลึง ใส่เห็ดฟาง ใส่เต้าหู้หลอดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็หนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ และอย่างที่สองก็คือ ไก่ ปีกไก่หมักซอสทอดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้หนูเฮ็ดดู๋อยู่ค่ะพี่น้อง แต่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ซอสทอดนี่หนูก็ใส่แต่ซอสแม็กกี้นะคะพี่น้อง ใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ใส่แป้งโกกิ แป้งทอดกรอบชนิดใดก็ได้ค่ะพี่น้อง คลุกเคล้าเพื่อให้มันกรอบค่ะ งวดนี้หนูบ่ได้ใส่ไข่เนาะค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดต้นอ่อนทานตะวันค่ะพี่น้อง เมนูนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ มื้อนี้ไปพ้อมาค่ะ ก็เลยว่าสิเอามาผัด ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง และอีกเมนูหนึ่งค่ะ ฟังเบิ่งเหมือนหลายแต่บ่หลายเด้อค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อันนี้หนูเฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นฮูจงโปงจงเปง อันนี้หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหนูเคยเฮ็ดไปแล้วคลิปหนึ่ง แล้วก็มันต้องใช้เวลานานค่ะพี่น้อง แล้วเผอิญวันนี้หนูไปข้างนอกมาก็บ่มีเวลาเนาะค่ะ หนูก็ฟ้าวมาห่อตะโปะตะเปะตามสไตล์หนูนี่ค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังค่ะ ก็ใส่คือเฮ็ดล่ะค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดหอม ใส่แครอท หอมใหญ่ หมูสับ มื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูนะคะ งวดที่แล้วเป็นไก่ค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนน้ำจิ้มเดี๋ยวหนูจะอธิบายอีกรอบหนึ่ง งวดนี้พาเฮ็ดกับข้าวกันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ นี่ค่ะ แป้งโกกิให้หนูคลุกไว้ค่ะ คลุกกับไก่ให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง การที่เฮาหมักด้วยซอสนะคะพี่น้อง มันสิบ่ค่อยกรอบปานใดเด้อค่ะ เฮาต้องคลุกแล้วทอดเลยค่ะ เฮาอย่าคลุกค้างไว้ค่ะ ถ้าคลุกถิ่มไว้พร้อมกับตอนหมักตอนแรกเลยนะ แป้งสิบ่กรอบ แป้งมันสิแบบว่ากลมกลืนไปกับไก่ค่ะ อันนี้คือเฮาคลุกแล้วก็ทอดกรอบๆ เลยค่ะ เหลืองๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะทอดเลยค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้อง หนูขออนุญาตนะคะ ขอเอาใส่มือนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาเลาะให้มันขาดออกจากกันก็ได้ค่ะ แล้วก็ถลกหนังขึ้นมาให้มันมีแต่กระดูกจับ แล้วก็ทอดก็ได้ค่ะพี่น้อง สำหรับบางคนเพิ่นก็บ่อยากจับแต่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าพวกหนูเนี่ยมันชาวบ้านธรรมดาทอดจั่งซี้ล่ะค่ะ จับแหนเลยค่ะ ถ้าตามร้านอาหารสิหั่นเคิ่งนะคะพี่น้อง หั่นเคิ่งให้มันขาดจากกัน หนูก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังส่วนนี้คือแพงกว่าทุกหม่องค่ะพี่น้อง จะมีส่วนเนี่ยแพงแล้วลงมาก็เป็นขาเป็นตีนมันนะคะพี่น้อง แล้วก็มีสะโพกน่องอิหยังซี้ก็ยังพอซื้อกินได้เด้อค่ะ แต่อันนี้โลหนึ่งน่ะ 140 กว่าบาทพี่น้อง หนูว่ามันแพงกว่าทุกหม่องมันน่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกสะโพกหรือน่อง หรือว่าน่องติดสะโพกยังโลละ 70 กว่าบาทหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ บ้านนี้เด้อค่ะพี่น้องบ่มีหยังค่ะ มักสิเน้นไก่ อาหารการกินแต่ละมื้อนี่สิหนักไก่เด้อค่ะพี่น้องบ่ไก่กับไข่แต่ว่าส่วนมากสิไก่เป็นหลัก แล้วก็หมูนี่จะน้อยนักน้อยหนาค่ะ เพราะว่า เพิ่นว่ามันเหนียวเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าไก่เขาเจ้ากินได้ว่าสิไก่ต้มไก่ตุ๋นไก่ทอดไก่ย่าง สารพัดไก่ไก่ผัดเผ็ดไก่ ทอดอันกระเทียมพริกไทยกินเบิดมักไก่ค่ะ ค่ะ กระทะนี่มันร้อนเร็วเนาะค่ะพี่น้องเราก็ต้องเอาไฟกลางค่ะ ไฟกลางเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้หนูเอาไฟแห้ง หนูมัวแตะเบาค่ะพี่น้องไข่ได้บ่ไหม้ นี่ค่ะเอาไฟกลางแล้วก็ ทอดไปเรื่อยๆเป็นไก่ปีกไก่ทอดซอสนะคะมักทอดซอสนี่มันต้องแห้งด้วยค่ะพี่น้องทอดให้มันแห้งเข้าไปสิแซ่บเนาะค่ะแต่ว่าถ้าสิทอดแบบว่า พอเหลืองนิดๆนะบ่แซ่บต้องให้แห้งกรอบแซ่บค่ะ นะคะพี่น้องเอาละจ้ะได้ดูทอดไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะเดี๋ยวหนูสิพามาผัดต้นอ่อนทานตะวันต่อจ้ะ เอาละค่ะพี่น้องเข้ามาต่อด้วยผัดต้นอ่อนทานตะวันค่ะพี่น้องผัดไฟแห้งๆแป๊บเดียวนะคะเอาถึงเลยค่ะพี่น้อง ต้นอ่อนทานตะวันนี่พวกหนูก็บ่ค่อยได้กินกันปานใดเลยค่ะเพราะว่า เพิ่นก็ว่าบางเทื่อว่าผัดแล้วมันเหนียวนะคะอันนี้เป็นใบมันเด้อค่ะพี่น้องเมื่อกี้มันสับลงไป นี่ค่ะไฟแห้งๆนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ค่ะพี่น้องผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แค่นี้เอาอยู่ค่ะพี่น้องผัดไฟแห้งๆเลยค่ะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็ปิดไฟใส่จานกินได้ค่ะ ผัดต้นอ่อนทานตะวัน เอาละค่ะพี่น้อง เฮามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารรสจืดทั้งเบิดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้หนูให้เบิ่งอันแรกนะคะ ปีกไก่หมักซอสทอดนะคะ ก็ใส่แต่ซอสแม็กกี้นะคะพี่น้อง แล้วก็พริกไทย แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ แป้งโกกิ แป้งยี่ห้อใดก็ได้นะคะพี่น้อง เอามาหมักนี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ค่ะ ไก่สิกรอบเลยค่ะพี่น้อง หนูขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ และอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะพี่น้อง ที่หนูเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าหนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ วิธีทำงวดก่อนๆนี่หนูเคยลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันยุ่งยากค่ะพี่น้อง หนูก็เลยบ่เฮ็ดวิธีนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูสับนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง แต่เหียสะเหียซ้าย ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดค่ะ ก็เอาพริกชี้ฟ้าเขียว กระเทียม แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ น้ำตาล น้ำเกลือ แล้วก็น้ำส้มเคี่ยวค่ะ อันนี้หนูเอาไปต้มนะคะพี่น้อง เพราะว่าต้องกินสุกค่ะอยู่นี่ แต่ว่าสำหรับพี่น้องบ้านเฮาหรือพวกหนูนี่บ่ต้องต้มก็ได้ค่ะ เคี่ยวแล้วปั่นแล้วเอามากินเลยค่ะ สีมันสวยงามนะคะพี่น้อง แล้วก็ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ อันนี้ก็โหระพาซื้อมาค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่งต้นอยู่บ้านค่ะพี่น้อง แตงกวา แล้วก็ผักสลัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง และอันนี้ก็คือต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผัดส่ำนี้พอดีเด้อค่ะ อย่าให้มันยุบกว่านี้ แล้วก็อย่าใส่เค็มกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพวกนี้มันจะดูดความเค็มเข้าไปค่ะพี่น้อง ตะเกียบคีบเลย หรือมือยุ้มก็ได้ค่ะพี่น้อง กินกับนี่ค่ะ กระเทียมนำค่ะพี่น้อง แซ่บ และอันนี้ก็คือแกงจืดใบตำลึงเต้าหู้หมูสับ แล้วก็ใส่เห็ดฟางค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บค่ะ ใบตำลึงอ่อนๆ เอิ้นอีหยัง เต้าหู้นุ่มๆค่ะพี่น้อง หนูมักเต้าหู้ไข่เนาะค่ะ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมโรยด้วยกระเทียมเจียวพริกไทย สุดยอดค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวมาให้เบิ่ง เพราะว่ามันเต็มโต๊ะเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ